นี่ในความเห็นของป้านะที่พูดออกไปป้าก็ยืนยันว่ามะรอโซเป็นนักรบของประชาชนที่แท้จริงแล้วก็เป็นคนที่ปกป้องพลเมืองสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาโจมตี ฐานชก32ชัดเจนว่าเขาทำเนื่องจากความคับแค้นใจที่เกิดขึ้นจากกรณีของตากใบนะคะที่ยังไม่ได้รับการสะสางแล้วก็ไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะ ทุกคนก็รู้ว่ามะรอโซเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกจับกุมกรณีของตากใบด้วยนะคะแล้วเขาก็ ช่วยเพื่อนๆที่อยู่บนรถบรรทุกด้วยกันใช่ไหม จนทุกวันนี้ คดีนั้นยังไม่ได้เกิดการ เอาคนผิดไปลงโทษเลยทั้งที่ศาลตัดสินแล้วอันนั้นเป็นความคับแค้นใจและความเจ็บปวดไม่ใช่แต่เฉพาะมะรอโซแต่เป็นของทุกคนในPatani นะคะ แล้วสิ่งที่ องค์กรหลายๆองค์กรเนี่ยพูดถึงเรื่องการคุ้มครอง civilian หรือการที่กระบวนการทำร้าย civilian การปฏิบัติการของมะรอโซเห็นชัดเจนว่าเขาโจมตีเขามีเป้าชัดเจนที่จะสู้กับทหารเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยอย่างที่ป้าพูดไปอ่ะปัญหาในจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยมันไม่ใช่เท่าที่เห็นในสื่อนะมันยังมีสิ่งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในพื้นที่ซึ่งเราไม่รู้และสื่อไม่ได้เอาถ่ายทอดแล้วก็เผยแพร่ออกไปซึ่งเป็นการ ละเมิดของ ประชาชนในพื้นที่ถูกละเมิดเยอะโดยทหารโดยเจ้าหน้าที่มากมายสร้างความเจ็บปวดความคับแค้นใจเยอะแยะไม่ใช่แต่กรณีของตากใบเท่านั้นนะยังมีกรณีหลายย่อยอีกเยอะแยะซึ่งไม่อยากจะเอ่ยถึงนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มะรอโซทำก็คือการที่โต้ตอบกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ได้กระทำการข่มเหงแล้วก็ละเมิดสิทธิของประชาชนในพื้นที่อันนี้พี่ถือว่าเขาได้ทำหน้าที่ปกป้องพลเรือนไม่ใช่ทำร้ายพลเรือนเหมือนที่ วาทกรรมของบางกลุ่มที่พยายามจะพูด ว่าเป็นการ เป็นโจรนะคะแต่พี่ก็ยังยืนยันว่าไม่ใช่โจรเพราะเขามีอุดมการณ์ในการที่เขาไปโจมตีค่ายชัดเจนมากนะคะอันนี้เราก็ยังยืนยันแต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นทัศนคติมุมมองของหลายๆกลุ่มอยู่ที่ว่าคุณจะยืนอยู่ที่จุดไหนในการมองปัญหาของจังหวัดของ Patani ถ้าคุณมองว่า สิ่งที่ มะรอโซ ได้ทำเนี่ยเป็นกบฏนะก็ชัดเจนว่าคุณยืนอยู่กับภาครัฐและคุณไม่เข้าใจ ปัญหาของ Patani แต่ถ้าคุณมองว่าเขาคือวีรชนประชาชนนะคุณก็จะคิดว่าคุณเข้าใจเริ่มเข้าใจปัญหา Patani แล้วเพราะคุณจะรู้ว่า Patani ถูกข่มเหงมายังไงวันนี้พูดกันตั้งแต่เรื่องเจ็ดหัวเมืองนะประวัติศาสตร์มาจนถึงณปัจจุบันนะก็มันก็ชัดเจนอะในการอธิบายทั้งหมดแต่ป้าไม่รู้หรอกกระบวนการอยู่ตรงไหนใครคือกระบวนการแบ่งเป็นเท่าไหร่อาเต็บจะอธิบายได้ชัดเจนกว่า แต่เราก็คิดว่า ความเจ็บแค้นแล้วก็ความคับแค้นนั่นแหละทำให้กระบวนการเข้มแข็งและเติบโตนะคะการเสียชีวิตของ16คนเนี่ยป้าแน่ใจว่ากระบวนการเติบโตขึ้นอีกเยอะเลยนะแล้วก็วันที่16ที่เกิดระเบิดขึ้นที่ Patani มันก็สะท้อนให้เห็นแล้ว ว่า เขาเจ็บแค้นกันขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอีก4คนนะที่ถูกจับอยู่ใน ตอนนี้ไม่รู้อยู่ค่ายไหนกำลังตามอยู่เนี่ยคือเท่าที่คุยอยู่เนี่ย ทหารบอกอยู่คนละค่ายหมดเลยนี่ไม่รู้มันอยู่ค่ายไหนเนี่ย4คนตรงนั้นน่ะจะเป็นเงื่อนไขอีกหนึ่งเงื่อนไขถ้าหากว่าเขาถูกทรมานแล้วก็ในกระบวนการขั้นตอนการสอบสวนนะคะแน่นอนว่าเดี๋ยวมีระเบิดอีกแน่ๆแล้ว อยากจะเตือนอยากจะฝากบอกรัฐเมื่อกี้ลืมฝากตอนพูดนะคะว่าอย่าสร้างเงื่อนไข เพิ่มอย่าเพิ่มเงื่อนไขที่จะทำให้เกิดความรุนแรงเขาควรจะต้องลดเงื่อนไขลงนะคะแต่ตอนนี้นี่น่าเป็นห่วงมากเพราะพี่คิดว่า ภาครัฐยัง ไม่เข้าใจอะไรเลยทั้งหมดเลยนะคะและยังมีมุมมองที่เรียกว่าคับแคบแล้วก็แคบมากมองเฉพาะตรงข้างหน้าตรงๆเหมือนม้าวิ่งแข่งอะแต่ไม่ได้มองในภาพรวมใหญ่ทั้งหมด